ก็เล็กเชียวมันไม่ออกข้างหลังมัน โอ้ยงานเลยกูนี่กูจะขึ้น
เอออีนั่นน่ะแซงคนอื่นเขาหมดเลย
แรงเขาหมดเลย
วัวที่ฟาร์ม
มันออกทีหลังเขาหมดเลยแบกมาแต่นู่นน่ะแทบบ้านลังน่ะ
คุยเรื่องวัว
แบกใส่บ่ามาดิ้นสะดือหลุด ทุกตัวเลยงัวออกมาถ้าไม่ดูแลวิ่งไปทั่ว ดีกูจะมีหนองว่าไม่มี แมลงวันมันไม่ค่อยมีกูก็เอายาหยดมันไม่ได้ล้างเลย ต้องให้มันไปดูสะเก็ดมันมันบวมมันมีอะไรดูว่ามัน จะล้างแผล ล้างแผล นี่ดีกว่า ไอ้ไม้มันเข้ามาคอยดูสะเก็ดมันคำดูมันมีหนอง กูว่ามันไม่มีนะ แมลงวันไม่ค่อยมีแต่กูก็เอายาหยดยาแมลงวัน หยอดใส่เช้า ตอนคืนไม่ได้หยอด แต่เมื่อวานไม่ได้หยอดสองหน อยู่นั่งนอนของมันเฉยๆกูก็ปล่อยมันลงไปหา ล้างแผลงัวดีกว่า ดูแผลมันมีหนองเลย เวลามันเอากินฟางมันจะไปเกี่ยวหญ้า ให้มันกินแค่ค่อนนึงนี่แต่ละค่อนมันก็ไม่หมด สามตัวค่อนแล้วแกก็ชาก หญ้านั้นมาทั้งปุ๋ย หญ้าเป็นหญ้าเวลากูก็ไปชากมาทั้งปุ๋ย ไอ้นั่นน่ะ ใส่ทั้งปุ๋ย เกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวยาก มันทับกันเต็มหมดเลยมันยาวจัดแค่ เลยหัวเข่าเนาะ กูก็กระชากแล้วเกี่ยวไม่ได้มันหาที่เกี่ยวยาก รู้แผลอีนี่ดีกว่าอี ลูกหน้ากูว่ามันไม่มีมันตายอยู่กูว่ามันก็สะเก็ดอยู่ มันเข้ามันอยู่นอกอยู่ข้างนี้ยาก
นอนอยู่ครับ นอนอยู่
นอนอยู่ก็ดีกูยังไม่ต้องจับลุกเพราะกูยังไม่ได้ล้างกูล้างเช้าทุกวันไม่ได้ล้างเย็นเมื่อวานนี่ล้างเย็นเปรี้ยวเลย เพราะกูอยู่เฉย หางย่องมัดตรงไหน
ตัวมันแดงเลย
หวงกินไอ้เหี้ยเนี่ยล้างไปเลยว่าเข็ม
แบ่งช่องได้ไหม หาไม้แบ่งคนละช่องไปเลย
ออม
ไม้ไหน
เฮ้ย กูตีมันมันจะเจ็บปะเด็กกูไม่อยากจะตีมันงัว กูฟาดไปไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว เพราะกูกลัวกูก็เสร็จเลยไม่ได้มีใครทำ
กองหลัง
เนี่ยยาอยู่นะมันเข้ามามันไม่นั่นหรอก
เป็นไรมันไม่ทันเลยนะ
มาอยู่ทางนี้หน้า แล้วยาเนี่ยมันไป ลูกมันนอนดีๆมันก็ไม่ไปเลย มันอยู่ตรงนี้มึงมาคำดู มึงเข้ามาเลยมึงต้องไปกลัว มันไม่มาไม่ทำลูกมันอยู่นู่นมันก็ทำท่าไปงั้นเนี่ย เข้ามาทางประตูเนี่ย ไม้มาอันนึงตีหน้ามันไปเลย
ไปหยิบไม้ให้หน่อยดิ
ไม้ไม่มีแล้ว
บ้วนเป็นสะเก็ดเข้ามาเลยเลยดิกูมาเอายา
ยาอยู่ไหนพ่อ
เนี่ย
อ๋อ
ถ้าอีไมล์เป็นอะไรไปหนักเลยนะไม่มีใครทำงานเลยนะ
มึงลองแกะสะเก็ดคำดูดิมีหนองไหม
ไม่เป็นไรตัวเล็ก ตัวใหญ่ๆน่ากลัว ตัวเล็ก ขอดูลูกหน่อยนะ
มันเป็นสะเก็ดแกะสะเก็ดออกเลยกูว่าหยดไปในนั้นเนี่ยทั้งยาน้ำยานี่
เจ็บมานะ
โอ้ยปล่อยมันเถอะเก็บ ลองดูมันมีหนองไหมไม่มีหนองก็อะไรนะ
ไม่มี
ไม่มีไงไม่มีก็ยาอยู่
ยาไหนพ่อ
ลองแกะสะเก็ดที่มันให้เป็นแผลใน ยาเทไปเลย ตัวนั้นเทเอาเข็มแทงเข้าไปในแล้วก็บีบร้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
อีนั่นแล้วมันเป็นได้ดีขาดใน ดึงมาเลย
นะแป๊บนึงนะลูก
ขากู
มันแข็งแล้วพ่อ
ปล่อยมันหยุดไปเลย
แข็งไหมไง
มันแข็งอะ ข้างในแกะแล้วก็ยังแข็งอยู่
แข็งหยดยา
พ่อหยดเลย
ขามันเลยไม่ต้องจับขามันสองขา เห็นไหมกูจับยัง ไปดี
นะ
จับขาหน้าน่ะ ขาหลังด้วยมือนี่ปล่อย
แข็งแข็งก็แข็ง
เทเลยไม่อาบเลย
นะครับเจ้าลูก